โวยเทพเทวดาที่สถิตณต้นพระศรีมหาโพธิทศมาราชบ,บพิธข้าพเจ้าร้อยตำรวจโทปัิยศบุตรตาน,นันจะสวดบทพระคาถามหาจากักรพรรดิให้พวกท่านที่สถิตอยู่ณบริเวณนี้โวยเทพเทวดาที่สถิตอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิทศมาราชบ,บพิษ น้อมรับบุญหรือสวดจักพักพร้อมกับข้าพเจ้าณนาเวลานี้นโมตโัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตโัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตโัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนาญานมณีนพรธาศีหสหาัสาสุธรรมมา พุทโธธรรมโมสังโฆยะาาพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวรังคันทังศีวลีจจมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาถุโยอาหังวันทามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธตายรัตนญาณมณีนพรัช สีสา,าสาสุธรรม,ม,า,พรรมา,าพุทธโนนะทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุยโยอหังวันทามิสัพปโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนายานมณีนพราชศีสหัสาสุธรมรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยัถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังพันธังศีวรีจะมหาเถรังอาหางวันทามิทุรโตอาหางวันทามิทาตุโยอาหางวันทามิสัปโสพุทธะสัมมะสังฆาอุเชมิ นมโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนญยานมณีนพร,รัตศสีสหาสาสุธรรมมาพุทโทธธัมโมสังโฆยะาพุทโม,มนะพุทธบูชาธัมมะบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิถุลโต อาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสับปโสพุทธธรรมะสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราชสีสหาสาสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโนะ พุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาอกคีทานังวรังคันธังศีวลีจมหาเถรังอาหารวันทามิถุลโตอาหารวันทามิทาตุโยอาหารวันทามิสัพปโสพุทาธธรรม,มสังฆอูเชมี